สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงเช้าวันที่ สิบสี่ป่ะ สิบสี่นะท่านผู้ชมเนาะ วันที่สิบสี่อ่า วันนี้มีคนโทรมาบอกหวยเจ๊แดงอีก เจ๊แดงก็ต้องเพื่อแพ้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนำได้ยินนำเนาะเขาแบ่งปันมาอยากให้ออกอากาศให้แบ่งปัน เอฟ ซี เจ๊แดงไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ เจ๊แดงก็อ่อนอกอ่อนใจหลายอาจารย์หลายสำนักหลายตัวเจ๊แดงก็เมื่อยแล้วล่ะ <laughs> ท่านผู้ชมก็สิเมื่อยคือกันนะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับเอาโฆษณานิดนึงบ่ได้โฆษณาหลายคลิปแล้วหรอก ตะกรุดนะคะตะกรุดเอาเจ๊แดงก็ใส่อยู่ เจ๊แดงก็ใส่อยู่มื้อนี้ไปงาน เนี่ยยาวประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม คล้องข้อได้สบายเลย มีสายพร้อมนะคะได้สายด้วย หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมค่าจัดส่งนะคะรวมค่าจัดส่งแล้วก็ครีม ครีมเดี๋ยวเจ๊แดงเอาครีมมาให้เบิ่งแป๊บหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็ได้แพ็คไว้เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมพร้อมจัดส่งนะคะชุดนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทรวมค่าส่ง เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้ครีมกลางคืน ลบรอยเหี่ยวย่นเนื้อเป็นสีทองเหลวนะคะแล้วก็ตรงนี้เนื้อเป็นสีขาวนวลใส่ท่าหนาเวลากลางวันอันนี้ทาเวลากลางคืนสีน้ำตาลเนาะสีน้ำตาลใช้กลางคืนสีขาวใช้กลางวันแล้วก็พร้อมด้วยสบู่นะคะชุดนี้ พันสี่ร้อย สี่ร้อยถ้วนรวมค่าส่งนะคะเอาไปฟังเพิ่นโทรมาน้ำกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะสวัสดีค่ะว่าไงคะ
ครับสวัสดีครับ ผมบอกเลขได้ได้ไหมครับ
อยากแบ่งปันใช่ไหมคะอยากแบ่งปันให้เอฟซี
ครับครับครับ แล้วแต่เจ๊แดงจะเมตตา
โอ้ ค่ะจากไหนคะนี่
ผมก็ป่วยอยู่ด้วย
จากไหนคะ
อ่าก็ป่วยอยู่ด้วยนะฮะ
เสียงมัน เสียงเป็นอะไรเป็นที่โทรศัพท์ไหม จากจากไหนคะ
จากอ่างทองครับ จังหวัดอ่างทองครับ
เออชัดแล้วบางครั้งก็ชัดทำไมเสียงเออโอเค
ครับ
อ้าว จะให้กี่หางคะวันนี้
ผมจะมีงวดละสิบสองหางครับ
อ๋อ งวดละสิบสองหางบนหรือล่าง
ทั้งหมดเลยครับ
ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
กลับตัวด้วยไหม
ส่วนมากจะไม่ต้องกลับครับ น้อยครั้งครับ ถ้าจะผิดก็แต้มเดียวส่วนมาก
มันเคยพลาดใช่ไหม ก็เคยพลาด
มันก็เคยตอนตอนนี้มันเข้ามาสามงวดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่สี่
งวดนี้เป็นงวดที่สี่ เข้ามาสามงวดแล้วเดี๋ยวเตรียม
แต่ผมเข้ามาเป็นสิบสิบปีแล้วฮะ ตอนนี้ว่าผม
เหรอ
ผมเคยให้คนอื่นแล้วผมป่วยบ่อยนะฮะ
อืม
ผมแทงถูกเองก็ได้นิดหน่อยฮะดวงไม่มีครับตัวเองนะ
อืม อืมพอจะเอามันไม่ได้
ครับ ผมเลยจะแบ่งปันเนี่ย
แบ่งปัน
ครับ
เดี๋ยวอ๋อ โอเค ตัวไหนคะ
ครับ ศูนย์สองครับตัวแรกเลยครับ
ศูนย์
ข้างบนนะฮะ
สองค่ะศูนย์สอง
หนึ่งห้าครับ
บน
ตัวที่สองครับ
หนึ่งห้าค่ะ
ตัวที่สามห้าห้าครับ
ห้าห้า
ครับตัวที่สี่ศูนย์ห้าครับ
ศูนย์ห้า
ตัวที่ห้าสี่ศูนย์ครับ
สี่ศูนย์ค่ะ
ตัวที่หกเก้าสองครับ
เก้าสอง
ตัวตัวที่เจ็ดสี่ห้าครับ
สี่ห้า
ครับข้างบนมีเท่านี้นะฮะ
อ๋อมีบนมีล่าง
ครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนมากผมจะไม่อยากให้กลับอะ
ค่ะ
แต่น้อยครั้งฮะ และส่วนข้างล่างมี สองหนึ่งครับ
สองหนึ่ง
สี่เจ็ดครับ
สี่เจ็ดค่ะ
ครับและสี่สองครับ
สี่สอง ค่ะ
และแปดหนึ่งครับ
แปดหนึ่ง ค่ะ
หนึ่งหนึ่งครับ
หนึ่งหนึ่ง
แล้วก็หกห้าครับแค่นี้ครับ
หกห้า
ครับ
นี่เป็นสูตรสูตรคำนวณได้เองใช่ไหมคะ
ผมผมนั่งสมาธิครับ
อ๋อเอานั่งทำสมาธิทำไมเห็นหลายตัวจัง
ผม มันเป็นมันมันเป็นหนังเลยครับเป็นฉากๆครับ วันนี้เห็นอย่างนี้ตัวนี้จะเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาจนกระทั่งตอนนี้
อ๋อ
ผมเห็นตัวสุดท้ายคือสี่ห้าครับ
อ๋อ สี่ห้า
ครับแต่พระถามว่าผมเก่งอะไรผมเก่งศูนย์สองกับศูนย์ห้านะครับ
อ๋อ ศูนย์สองกับศูนย์ห้าบน
อ่าผมเก่งสามตัวหกศูนย์สองครับ กับสองศูนย์ห้าครับ
หก หกศูนย์สอง
เก่งมากที่สุดครับ
สองศูนย์ห้า
งวดที่แล้วเก้าเข้าเก้าสี่อ่ะ
เก้าสี่เข้าใช่ไหมเข้าสองตัวเนาะ
อ่า
จาก
ผมจะบารมีบุญบารมีผมอาจารย์เปิดดวงให้อ่ะ
อ๋อ
อาจารย์ผมเป็นแม่ชีอ่ะเป็นลูกศิษย์คนกติของหลวงปู่หลวงปู่มั่นอ่ะ
อ๋อ อืม
ท่านมาสอนให้ผมนั่งสมาธิอะไรต่ออะไรอ่ะ
อ๋อนั่งนั่งนั่งเห็นอ้าวแล้วถ้าเลขนั่งรู้ทำรู้อะไรว่าบนล่างน่ะ
ผมรู้เลยฮะ
มันมันรู้ด้วยเหรอว่าบนล่าง
ผมเพราะว่า ผมเจ๊แดง ผมเนี่ย สี่สิบประมาณสี่สิบปีแล้ว
อ๋อ
เบื้องบนเนี่ย ผมขอเบื้องบนเนี่ยเขาจะให้ผมสามตัวแต่บุญบารมีผมมีแค่สองตัวท้ายเจ๊แดงเข้าใจป่ะฮะ
อืมอืมค่ะค่ะ
อ่าและตัวหลักร้อยเนี่ย ถ้าถ้าสามตัวเนี่ยอย่างสมมติผมเห็นงวดเนี้ยสองศูนย์สองเนี่ย ถ้ามันไม่มาสองหลักร้อยมันก็มาศูนย์สองคู่ท้ายเลย หาตัวไปบวกเอาหลักร้อยอ่ะ มันเป็นอย่างนี้นะเจ๊แดง
อืมอืม
เอาหวยตัวมันนะแล้วทั้งงวดต่อไป ตัวนี้ไม่ถูกใช่ไหม
ค่ะ
สองศูนย์สองไม่ถูกเลยใช่ไหมมันก็จะมาหลักร้อยกับหลักสิบคือสองศูนย์อะไรก็หมายความว่างวดนี้ก็ได้สองศูนย์ห้า
ค่ะ
ที่ผมมั่นใจนะ
อืม ค่ะ
อ่า เพราะเอาคู่ท้ายมาไว้คู่หน้าแล้วหลักร้อยกับหลักสิบแล้วแล้วไม่งั้นก็ศูนย์สองอาจจะลงล่างเลยมันเป็นแบบนี้ฮะถ้าเว้นหนึ่งงวดหนึ่งอ่ะ
อืม อ๋อ อืม
หวยผมจะเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วผมจะมาคำนวณว่าสมควรจะใส่หลักร้อยตัวอะไรตัวอะไรอย่างเงี้ย
งวดนี้หลักร้อยมาตัวไหนคะคิดว่า
งวดนี้มันมันมีตั้งสี่ห้าตัวนะแต่มันมาสองมาแรงมากเลยเขาสุดเลยฮะสองหลักร้อยครับ
อ๋อ อืมค่ะ
ครับ
สองหลักร้อย
มันมีศูนย์นะมีสองแล้วมีสามแล้วก็
อืม
มีหก ตอนนี้ผม รัฐบาลชุดนี้โดยมากจะลากตัวตัวตัวเก่ามาตัวเรื่อยอ่ะข้างบนน่ะอย่างสมมติงวดนี้ผมกลัวเขาจะลากสี่มาหลักร้อยเนี่ย
อืม สีมาหลักร้อยสีมาหลักร้อย
อ่าถ้าสี่มานะ มันก็กินอ่ะผม ผมไม่มีอ่ะ
สี่จะมาหลักสิบมั้ง คิดว่านะ
ถ้ามาก็ผมว่าน่าจะมาล่างนะฮะสี่ห้า
อืม เหรอ
สี่ห้ามามาบนได้มาล่างได้เพราะตัวนี้เป็นตัวใหม่ได้มาหยกหยกร้อนๆเดี๋ยวนี้ฮะ
อืม จากอาจารย์ไหนคะ
ผม
อาจารย์ไหนเนาะ
ผม
จากใครนะ
ผมชื่อ ผมจะเขียนไว้ว่าผมจอร์จนิมิตนะอาจารย์จอร์จนิมิต
อืมจอดนิมิตอยู่
ผมก็เคยตั้งใจว่าจะขายซองแล้วตอนนี้มันมันล้มเลิกไม่ไหวนะ
อ๋อ จอดนิมิตนี่นี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อ่างทองครับอำเภอโพธิ์ทองครับ
อืม อืมอ่างทอง
ครับโพธิ์ทองครับ
อู่ทอง
ครับอำเภอโพธิ์ทอง
โอเค โอ้โพธิ์ทอง
ครับ
อืม
ผมจะ แล้วแต่เจ๊แดงจะเมตตาผมไม่ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะฮะ
อืม
ผมป่วยอยู่
อ๋อ
อ่า แล้วแต่ผมผมชอบทำบุญ เพราะว่ากรรมมันเยอะตัวผมอะเป็นเยอะหลายอย่างฮะ
อืม ให้เป็นแนวทางเนาะแต่เจ๊แดงก็ จะซื้อทั้งหมดคงไม่ได้หลายอาจารย์หลายที่
ไม่ไม่ไม่ที่ที่ผมว่านี่นะ
<laughs> อืม
ถ้าผมเน้นๆอย่างนี้เจ๊แดงซื้อแค่นี้ก็ได้หรือว่าเจ๊แดงไปได้อะไรที่ไหนดีๆมาสมมุติว่ามีห้าเจ๊แดงก็เลือกเล่นแต่ห้ามีสองสามหางอะไรอย่างเงี้ยฮะผมไม่ทำอย่างนี้นะฮะ
หวยเจ๊แดง หวยเจ๊แดงที่ซื้อไปแล้วก็หวยตัวเองก็มีสี่ศูนย์มีห้าศูนย์ห้าเนี่ยสองตัวเนี่ย
ฮะ ตอนนี้ว่าผมผมไม่โกหกนะฮะที่ผมได้ช้าเพราะอะไรเพราะผมจะดูวันที่สิบห้า
ก็ซื้อ ค่ะ อืม
ว่ามันสุดท้ายเนี่ยมันคือเลขอะไรโดยมากมันจะ ถูกเลขนี้เลข ที่แรกเลยศูนย์สองกับเลขสุดท้ายคือสี่ห้าเนี่ย
สองหนึ่ง
ผมจะ
สองหนึ่งกับสี่สองก็ตรงกับหวยลูกชายของหวยประหัตชาแนลสี่เจ็ดเจ๊แดงก็ซื้อไว้เยอะแล้ว
อ่า
อ่าเป็นหวยเจ๊แดงก็มีสี่เจ็ดสี่สองสองหนึ่ง
ไม่ ไม่เป็นไรเจ๊แดง
เนาะ ศูนย์ห้าห้าห้า
คือคือลองดูผมพูดให้ลองดูเนี่ยไม่
หนึ่งห้า
แดงไม่ต้องให้ผมก็ได้
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่านี่นี่คือให้ให้เจ๊แดงเป็นข้อคิดนิดนึงว่า
เป็นแนวทางให้ให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางเนาะ
ครับครับ แต่ถ้าถามว่าผมชอบอะไรข้างล่างนะฮะ
ให้เอฟ ซี ไปมอง
ผมก็ยังชอบ หลักสี่อยู่นั่นนะสี่หลักสิบอยู่นั่น
สี่หลักสิบก็มีสี่เจ็ดสี่สองอืม
สี่เจ็ดสี่อ่าสี่สองอะไรเนี่ยฮะ สี่สี่เนี่ย
สี่ สี่เจ็ดก็เจ๊แดงก็ซื้อไว้เยอะละ
แต่ตอนนี้สี่สี่มันจะเป็นไปได้ไหมไม่ไม่น่าได้
สี่สี่นี้ก็คิดว่าจะซื้ออยู่นะของเจ๊แดงนะสี่ศูนย์สี่สี่สี่หนึ่ง
นะเพราะตัวเก่าผมนะฮะ
อ่า
งวด งวดตัวเก่าผมสี่สี่มันยังค้างอยู่ไงแต่ผมบางทีผมก็ดึงมามั่งไม่ดึงมามั่งผมจะพอลาผมนี่ไม่ขึ้นมาเนี่ยผมจะเขียนไว้เลยว่าถ้าตกใจสุดขีดเนี่ยมันจะออกแน่นอนแต่ไม่ว่าหนึ่งสองสามอาจจะเป็นงวดที่สามก็ได้หรืองวดที่สองก็ได้อย่างเงี้ยแต่มันออกแน่นอนนะ
อืม อืม
ของจริงผมบอกเลยว่าเลขผมของจริงแน่นอนเดี๋ยวก็ดูไปแล้วกัน
ภายในนี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดข้างบนเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับ
ข้างข้างล่างห้าตัวเนาะข้างบนเจ็ดตัว
ครับ
ก็มีศูนย์สองบนหนึ่งห้าบนห้าห้าศูนย์ห้าสี่ศูนย์เก้าสองสี่ห้านี้เป็นบน
ครับ ครับ
แล้วก็ล่างนี้ก็สองหนึ่งสี่เจ็ดสี่สองแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งด้วยเหรอ
ครับ
หนึ่ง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 แล้วก็หกห้าอ่า
ครับ ครับ
หนึ่งหนึ่งนี้ยังไม่มีใครให้เนาะ
เนี่ยหกห้าเนี่ยฝันค้างอยู่ว่าหวยออกหกห้า
อืม
ตัวแดงเลยมันยังค้างอยู่ตอนนั้นเก้าสี่มันก็เพิ่งมาออกอีกสองงวด
อืม ค่ะ
ยังเพิ่งมาออกเนี่ย
สี่ห้านี่มันหวยเป็นหวยที่ออกยากเนาะ อืม
ครับแต่ผมได้เมื่อคืนอ่ะมันก็แปลกอ่ะ
เป็นหวย อืม เคยถูก
ผมไม่ชอบเลยเนี่ยตัวนี้แต่ก็
อืม
มันน่ากลัว
เป็นหวยที่
ผมจะส่วนมากเลยงวดนี้นะ
ออกยาก
ข้างล่างน่าจะวางสี่หลักสิบแต่นี่ก็ผมก็ยัง คือเอาตัวเก่ามานะข้างล่างเนี่ยผมจะ ความความแม่นน้อยแต่ข้างบนเนี่ยผมจะแม่นมากกว่า แต่นี่ข้างบนเนี่ยน่าจะห้าอยู่ท้ายนะ
อืมมีแต่หกห้าของคุณมีแต่หกห้า
นะ
อืมของเราก็มีเก้าห้าแปดห้านะ อืม ก็ศูนย์ห้า
แต่ผมเก่งศูนย์สองกับศูนย์ห้า
ศูนย์สองเหรอ
อ่าผมเก่งหกศูนย์สองเลยอ่ะ เพราะผมเคยถูกกว่าผมผมฝันเห็นรัชกาลที่สิบอ่ะงวดเนี้ยอย่างว่าก่อนผมเห็นรัชกาลที่สิบ
อืม ทำไมไม่เอาศูนย์หนึ่งอ่ะ
มันก็ออกหกศูนย์สองเหมือนกันน่ะ
ทำไมไม่เอาหนึ่งศูนย์
แล้ววันนี้ก็มา งวดนี้ก็อีกเหมือนกัน
รัชกาลที่สิบไม่ใช่เหรอ
อ่าเพราะว่าใต้ใต้ฐานใต้รูปท่านหางวดที่แล้วผมเห็นนะศูนย์สองให้ตัวแดงเลยอ่ะ
คน อืม ค่ะค่ะค่ะ
แล้วผมก็เอาเอา
ขอบคุณมาก
หาเลขหลักร้อยไม่ได้ไงแล้วพอ เออปีที่แล้วเนี่ยแล้ว
ๆค่ะ
มันออกหกศูนย์สอง
ขอบ ขอบคุณมากค่ะที่ให้เป็นแนวทางนะคะ
แล้วมาออกหนึ่งศูนย์อีกแล้วงวดนี้ก็เห็นอีกนะรัชกาลที่สิบอ่ะ
อืมที่สิบทำไมไม่เอาหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งล่ะคะมีแต่ศูนย์สองเนี่ย อม
ผมผมเห็นอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
แล้วงวดนี้ก็เห็นรัชกาลที่สิบไม่ใช่ว่าเขาจะออกหกแปดหรือหนึ่งศูนย์อะไรป่ะก็ไม่รู้ผมก็มาตัดไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
ไม่เอาอ่ะ
หวยอายุติ
แต่ผม ผมว่าผมฝันดีเนี่ยผมเคยฝันแล้วมันออก
ค่ะค่ะ
หกศูนย์สองอ่ะ
โอเค
ตอนนั้นผมถูกศูนย์สองอ่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากๆ
มันแปลกกว่าเดิมเลย
ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้เป็นแนวทางเนาะ
ครับครับครับ
ให้เอฟ ซีเราเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว เพิ่นก็แบ่งปันมาเนาะค่ะท่านผู้ชม แบ่งมาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะท่านผู้ชม หลายคนกับหลายอาจารย์ เอ่อเป็นเลข หวยตัวที่เราไม่ชอบเนี่ย มันก็จะชอบออกเนาะ <laughs> ตัวที่เราชอบมันมันไม่ออก <laughs> โอ้ย ไปเป็นแนวทางหลายคนกับหลายเว้าเลือกเอา สิซื้อตัวใดดนใจตัวใด ข้างล่างสองหนึ่งสี่เจ็ดสี่สองแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกห้า ข้างบนก็ศูนย์สองหนึ่งห้า ห้าห้า ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ เก้าสองสี่ห้า สามตัวก็หกศูนย์สองสองศูนย์ห้า โอ้ยเป็นวิน นะคะท่านผู้ชม หลายอาจารย์เป็น บ่แม่นเป็นสิบอาจารย์ค่ะท่านผู้ชมที่บอกเจ๊แดง เป็นยี่สิบครบร้อยตัวมันเกินร้อยตัวแล้วมั้งท่านผู้ชมเกินร้อยตัวแล้ว <laughs> สิให้เจ๊แดงตามทั้งหมดก็คงไม่ได้ตามที่ตัวเองมั่นใจเนาะตามคนไหนเรามั่นเคยถูกกับเขาเออแต่มารอบนี้ เข้าเจ้าเอามามาว่างว่างว่างสุดที่สองเจ๊แดงน่ะ ดูคอยดูว่าอาจารย์ไหนจะถูกนะคะ แล้วก็อาจารย์ไหนถูกเราก็ตามคนนั้นอีกต่อไป อันนี้เพิ่งจะงวดแรกที่เข้าเจ้ามาให้เป็นแนวทางเนาะ ที่มาให้เป็นแนวทางสื่อ กับพิจารณาเบิ่งกันแนมไว้จดไว้อาจารย์ อาจารย์จอดอ่าจากโพทองเนาะ อาจารย์จอจอดโพทองนี่ก็จดไว้อันอันไหนเข้าอ่า ไม่บ่ว่า ไอ้อิหยังก่อนล่ะ โอ้ยหลายเจ๊แดง บ่ได้จดไว้ อยู่ในนั่นละลืมแล้วคิดว่าท่าน <laughs> ทั้งคนโคราชทั้งคนหาดใหญ่ทั้งทิศกวนขอนแก่น แล้วก็อาจารย์ร้อยล้านเนาะค่ะ เบิ่งไว้เป็นแนวทางงวดหน้าอาจารย์ได้สิเข้าแล้วก็คนนี้อาจารย์จอร์จนิมิตเนาะโพธิ์ทองนี่ คนไหนจะเข้าเนาะ มันอันใดที่น่าเสี่ยง งวดนี้เป็นงวดแรกท่านผู้ชมอยากสิเอาอาจารย์ใดก็ไว้แนมๆไว้รอรอบหน้า อาจารย์ไหนถูกสำนักไหนถูกเราค่อยมาตามต่อเนาะ ท่านผู้ชม คนไหนถูกก็งวดหน้าค่อยให้มานะคะถ้าคนไหนถูกก็จบเลยเนาะ มีดีมีเด็ด ไม่ให้แก้ตัวแล้วงวดหน้าเอางวดนี้เลยถ้าใครถูกก็ งวดหน้าก็แบ่งปันลงมาเลยเนาะท่านผู้ชม เอา จบเพียงแค่นี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็จะไปงาน ผูกแขนผอ.โรงเรียน บ้านเรานี่แหละเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันวันนี้ตื่นแต่เช้า ไอ้ลูกของเดือนสกาวก็ไปเป็นนางล่ำก็เลยได้ตื่นแต่เช้าเนาะค่ะ โอเคเนาะค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะถูกหวยรวยๆไปด้วยกันงวดนี้มั่นใจอาจารย์ไหนใส่เลย เรามีที่มาแล้ว งวดงวดก่อนปูสี่ศูนย์กะ งวดนี้ก็ยังมั่นใจตามคือเก่า งวดนี้ถ้างวดก่อนพลาดพลาดไปงวดเดียวยี่สิบเอ็ดงวดพลาดงวดที่ยี่สิบสองยี่สิบสามเราก็มาตามต่อเนาะค่ะหวยคนโคราชสองรอบแล้วนะสองครั้งแล้วนะที่ให้เจ๊แดงนะ ครั้งนี้ครั้งที่สามลองดูว่าจะถูกไหมถ้าไม่ถูกก็จบงวดที่สาม แต่ว่าเพิ่นเคยถูกนะหวยเพิ่นเคยถูกก็ยังมั่นใจว่าสิถูกก็ยังซื้อตามมันแล้วก็หวยทิศกวนน่ะก็ไม่เยอะเนาะก็น่าตามอืม มันตรงกันอยู่ เจ๊แดงก็ ซื้อเก้าหนึ่งนี่แหละ หวยทิศกวนเก้าหนึ่งเจ็ดเนาะ ลองลองเบิ่งเก้าหนึ่งแต่หนึ่งเจ็ดก็ซื้อไว้ หนึ่งเจ็ดมันเป็นหวยของเดือนสกาว กับปู่ พรหมลินเออเดี๋ยวงวดหน้าจะ ตามวันที่สิบหกตามปู่พรหมลินให้กับหวยแม่น้อยให้เนาะค่ะ โอเค ตามหวยแม่น้อยบันบงเออบ่ตามกับพหัสกับว่านสีนกหรือว่าหมดก็ตามคือเก่าเนาะค่ะ แล้วแล้วก็ปู่พรหมลิน ตามให้เนาะค่ะวันที่สิบหกท่านจะได้ตัวไหน และสำหรับหวย หวยปู่หาเจ็ดแปดเพิ่นหายทายถ้ำเป็นงวดสุดท้าย ก็ ก็อาจจะนำแต่ตัวเลขมาพูด หรือ ถามเพิ่นก่อนว่าที่ที่ใดน่ะงวดสุดท้ายเที่ยงบ่ายโมงน่ะงวดก่อนเพิ่นได้มาหนึ่งสี่แปดกับสี่ศูนย์แปดเนาะมันก็ถูกท่านผู้ชมก็รออยู่ ก็รอดูว่างวดนี้เขาจะให้ท่านไหม อ่าเนาะค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงโทรคุยกับเพิ่นหรือไลน์คุยกับเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นสิให้บ่ถ้าให้ก็จะมาไลฟ์สดให้เนาะจะไลฟ์สดให้ดูวันหวยออก ไม่ว่าของแม่น้อย ไม่ว่าของปู่พรหมลินเนาะติดตามเจ๊แดงไว้เนาะค่ะเนาะกดกดขวามือติดตามไว้เลยอ่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันงวดหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ